สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สองแฝดปักษ์ใต้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอีกเมนูหนึ่งที่ง่ายมากๆ เส้นหมี่ผักไวๆ สูตรนี้ไม่ต้องแช่น้ำค่ะ นี่คือส่วนผสมของเส้นหมี่ของเราค่ะ ก็จะมีเส้นหมี่น้ำตาลทราย พริก ผักกาดหรือกะหล่ำปลีก็ได้ หัวหอม น้ำ เครื่องปรุงรส ซีอิ๊ว แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะ ตั้งให้ร้อน ใส่หอมลงไป จากนั้นเจียวให้เหลือง ตอนนี้หัวหอมของเราก็เหลืองได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไป 500 กรัม จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทราย ซีอิ๊ว น้ำปลา ตามด้วยเครื่องปรุงรสค่ะ เราจะรอให้เดือดก่อน จากนั้นเราก็จะชิมรสชาติให้ออกเข้มข้นค่ะ รสชาติจืดเนี่ย ถ้าเราทำแบบพอดี พอเติมเส้นหมี่ลงไป รสชาติก็จะจืด ใส่เส้นหมี่ลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหากว่ายังไม่มีความดำพอเราก็จะเพิ่มซีอิ๊วลงไปได้นิดหน่อยค่ะ พอน้ำเริ่มแห้ง ใส่ผักลงไป ตามด้วยพริก พริกนี้เราไม่ได้ใส่เพื่อความสวยงาม แต่เพราะว่าพริกสามารถที่จะเพิ่มความอร่อยให้กับเส้นหมี่ได้มากเลยค่ะ ผักให้แห้ง ถ้าหากว่าน้ำแห้งแล้วเรายกลงทันทีเส้นหมี่อาจเสียง่าย เพราะฉะนั้นต้องผัดต่ออีกสักหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้ว เส้นเขาก็ไม่ขาด ตักใส่จานได้เลยค่ะ และนี่ก็เส้นหมี่ผัดไวๆ สูตรไม่ต้องแช่น้ำ ไม่ยากค่ะ ไว้ทานเล่นหรือทานกับข้าวก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ แต่อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองแฝดปักษ์ใต้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ